ดูขนมสปริงเกิลพวกนี้สิ ว้าว ว้าวได้เป็นถังใหญ่เลยอลังการสุดๆเลยอะ <laughs> แต่ทรีซี่ดูเหมือนจะได้กระป๋องไซส์จิ๋ว <laughs> เฮ้ยเบื่อจริงๆมือข้างเดียวโอ้แล้วฉันล่ะสองมือ yes แล้วของฉัน <laughs> ไม่มีโถ ไม่เป็นไรหรอกนะอาจจะมีอะไรดีๆก็ได้นะดูขนมดิเยอะจังอ่ะ ฉันจะกินให้จุใจไปเลยงมงมงม โอเคว้าวพร้อมยัง โชคดีนะจ๊ะ โอ้โห ว้าวนี่แผ่นเดียวหรอกเหรอบ้าไปแล้วดูดิแดนนี่ดูเหมือนว่าว้าวจะรับมือกับชาเลนจ์ได้ดีทีเดียว ปักปักปักเอาละแม่ไก่จ๋าเราจะปล่อยเธอไปแล้วนะถึงตาเธอแล้วจ้าเทรซี่ ถึงจะเล็กแต่ก็อร่อย ดูสิเทรซี่เทขนมออกมาและว้าวดูขนมไม่รู้จบพวกนี้สิ ฮะออกมาแล้วดูเหมือนว่าเทรซี่จะเป็นผู้โชคดีที่สุดในชาเลนจ์นี้เลย อย่าว่ากันเลยนะยังไงก็หัดเอามาแบ่งผู้บรรยายบ้างนะไหนไหนขอฉันลองบ้างอ้าวไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะนี่ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีกระป๋องวิเศษนะจ๊ะและวาวอย่าแม้แต่จะคิดเรื่องนี้เลย <gasps> วาวารี่ทุกคนช่วยด้วย ฮะเรากำลังมาช่วยแล้ววาวฉันขอเก็บภาพ moment นี้ไว้ก่อน <laughs> ลูกตาโอ้ยดูดิขนมน่าขนลุกชะมัดเลย และได้ไปอะไรกันเอ่ยฉันได้สองมือเย้ ได้ลูกตานี่มันน่ากินตรงไหนกันเลยเนี่ยหยุยฉันได้มือเดียวฉันไม่ได้เลยโถ แย่จริง ฮะ นั่นเวลาเดินแล้วเร็วเข้ารีบกินเร็ว ใครจะเป็นผู้โชคดีกันนะ อร่อย โอ้เหมือนงานนี้วาวจะได้เปรียบนะเนี่ยดูดิ งมงมแดนนี้ก็ตั้งอกตั้งใจเชียวนะจ๊ะงมอร่อยอ่ะ โอ้ยเวลาจะหมดแล้วเนี่ย <gasps> อ้าว <laughs> ความคิดดีนี่ฮะ แดนนี่สู้คณะสู้ๆทำได้ดีมากเลยโอ้ดูดิกินหมดแล้วเย้เย้ <laughs> เปิดการ์ดกันเลย โอเคเพียง โดนัทกับ frosting ตกแต่งตามใจชอบเลย ตื่นเต้นจังเบยอะแล้วไม่มีมือจะทำยังไงกันล่ะเนี่ย น่าสนุกฝุดๆเลยเริ่มการแข่งขันได้แล้ว ของใครสวยสุดจะได้รางวัลไป เริ่มกันเลย โดนัทแค่นี้สบายมาก แต่งแบบง่ายๆสวย ด้วยพลังแห่งหนึ่งสมองสองมือ จุ่มเสร็จภายในพริบตาเดียว จุ่มได้สวยมาก เอาละนะ
แต่งด้วย sprinkles
จะแต่งยังไงกันดีล่ะเนี่ยใส่ sprinkle ด้วยดีกว่า หอแล้วไปหมดแล้ว จุ่มให้ครบทุกที่เลย ยากจุงเบยอ่ะ ปวดหลังชะมัดโอ้ย เฮ้ยเสร็จสักที
เสร็จแล้วเหมือนกันน่ะ ขอดูหน่อยสิครับ สวยงามมากเวสเซดอะ ผลงานนายนี่เข้าตาฉันมากเลย
เสร็จแล้วค่ะ มาแล้ว
โดนัทเรนโบว์เลอค่ามากแม่เอารางวัลชนะเลิศไปเลย
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยอะ แดนดูสิเราไม่มีมือหายไปแล้วอะ <laughs> อยู่นี่หมดแล้วจ้าอร่อยจะกินให้หมดเลยนะ งอมงอม
อร่อยอ่ะ
ได้อะไรกันนะอ๋อใช้สองมือได้แหลมอะห้ามใช้มือเหรอเศร้าอ่ะ มือเดียวก็ยังดี โอเคพร้อมโอมเพียงบันเบอร์เกอร์นี่นะแล้วไส้ข้างในหายไปไหนอะ อ๋อเราต้องเอามาประกบด้วยกันเป็นแฮมเบอร์เกอร์ไงใครไม่มีมือก็ลำบากเลยเนอะ ดีนะฉันได้สองมือ ดูสิ <laughs> ไม่มีมือนี่ลำบากจังเลยอะแค่ยกขนมปังก็ยังทำไม่ได้ เอ้ยยากอะดีนะที่ยังได้มือข้างหนึ่งเรื่องจิบจิบ ใส่ผักลงไป perfect ฉันน่าเบื่อผักแล้วหาอย่างอื่นในกระเป๋าใส่แทนดีกว่า มะเขือเทศใส่เยอะๆเลย น่ากินมากบอกเลย ใส่ชีส เลิศ เอาอะไรอีกดีนะ เดี๋ยวอย่ายอมไปมั่วสิเฮ้ย อะไรเนี่ย ดูแล้วน่าจะเอามาใช้งานได้อ๋อเข้าท่า เริ่มเลย ทำงานดีมากจระเข้น้อย ได้ผล สู้ๆนะต้องทำให้ได้ทำได้แล้วเยี่ยมขอบใจนะไลล่าที่แบ่งเพื่อนตัวน้อยไว้ให้ฉันน่ะ งับเลยงับไว้แน่นๆวางลงไปสวยๆทำได้ดีมากอ่าฮะ ราด เสร็จสักทีขอทาเล็บหน่อยแล้วกันนะช้าอยู่นั่นแหละยายแมรี่เอ้ย เกือบเสร็จแล้วโอเคใส่เนื้อให้หมดเลย น่ากินมาก อีกนิดนึง ใส่ชีสเอาให้ทั่ว โอเคเรียบร้อยอะไรอ่ะ เสร็จแล้วจ้าไม่เหลือส่วนผสมให้ฉันเลยเหรอ กินก่อนนะคงเหนื่อยจริงๆเลย เปิดเลยจ้าโทษทีอารีนะห้ามใช้มือจ้ะเพียง หมากฝรั่งเยี่ยมชอบมากเลยหวานหมูเลยเรากินดีกว่านะ แล้วฉันจะกินยังไงอะไม่มีมือแล้วจะแกะยังไงฟะเนี่ย แบบนี้ได้มะ ใช้สองมือสบายมาก <laughs> ต้องสนุกสุดเหวี่ยงไปแน่เลย เอาเลยนะน่ากินนะ <gasps> เลิศ เปิดแล้วเด้อได้เวลามัมงอมหนึบหนับจุงเบย ฟินสุด
เอาล่ะชิมแป๊บลองสีฟ้ากันแล้วกัน
โอ้ยอร่อยเหาะไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนอ่ะ ในที่สุดก็สำเร็จออกมาสักทีนะ ใช่ยะดีใจจังเลย
อารีนา
ตื่นเต้นไปหน่อยเดียวเองอ่ะ
ใช่ ปลายมันอยู่นี่เองเดี๋ยวช่วยแกะนะหมุนไปเลย
สุดยอด
โทษทีนะอารีนา
ตื่นแล้วได้อะไรอ่ะห้ามใช้มือเศร้าอ่ะ ได้สองมือเลิศ ใช้ได้ข้างหนึ่งข้ออย่างชั่ว เพียงพิซซ่าเต็มเลยอ่ะหวานหมูเลยทีนี้กำลังอยากกินอยู่พอดีเลย โชคดีเวอร์ เอาเลยนะไม่มีมือเนี่ยลำบากจัง เปปเปอโรนี่อร่อยไม่เปลี่ยน อยากจะมัดโอ้อะไรล่ะอย่าเพิ่งโถนะ ตาฉันแหละนะ มือเดียวเอาไงดีอะ ถ้าแบบนี้ไปเลย สี่มุม ง่ายใช่ไหมะ แค่นี้ก็ได้กินพิซซ่ารีโต้แล้ว พิซซ่าเบอร์ริโต้แซ่บแซ่บอีหลีนะคะ ฮะติ๋งตองชะมัด มีต้องสองมือต้องหรูๆหน่อย เตรียมตัวแป๊บ ไม่เลอะแน่นอน แต่งตัวซะหน่อย หอลีลาอยู่ได้ฉันขอเลยแล้วกันนะ ฮะ ไลล่าเอาไปแล้วอ่ะ โอ้ไม่ระวังยุย โทษทีนะเพื่อน
โอ้เพื่อนดูขนมพวกนี้ดิวันนี้ต้องเป็นวันของฉันแน่นอนพวกเธอได้อะไรกันนะฮะ
ฉันได้สองมือฉันได้มือหนึ่งเดี๋ยวนะ <gasps> หมายความว่านายก็ต้องกินขนมแบบไม่ใช้มือน่ะสิ
โถ่ย
เรามากินกันดีกว่านะ หวานอร่อย สวรรค์ ต่อไปเลยเจ้าวาวนั่นเธอต้องใช้มือเดียวนี่นา ก็ได้ก็ได้ ก็ดูไม่ใช่เรื่องยากเลยนะ อร่อยเลิศค่ะ เอาแดนนี่ตาไหนละ นั่นมันไม่ใช่แล้ว ลองอีกทีสิแดนนี่ <laughs> ฉันว่านายคงไม่ได้กินหรอกมั้งชาติเนี้ย <laughs> ฉันก็ว่า <laughs> เอางี้ไหมแดนพวกเราแกะให้ ขอบคุณนะกินให้ได้สิจ๊ะ
โหพวกเธอแกล้งฉันนี่นะ
หาของประหลาดนั้นมาจากไหนอะ เฉยไม่น่าเชื่อว่านายจะใช้เท้ากินขนมได้
แดนนี่นายนี่มีความสามารถจริงๆอะ
โอ้โหแดนนี่เจ๋งสุดๆไปเลย
ใช่จะพูดอีกก็ถูกอีกอะนะ
พร้อมนะมาดูการ์ดกันเลยจูลี่1วาว2มาร์ค0
เฮ้ยแย่ชะมัดเลยอะ
เมื่อรู้กันแล้วก็ใส่ขนมมาเลยเพียง ว้าว
เค้กน่ากินจังเลยอะ
ดูดีไปหมดเลยนะเนี่ย พร้อมแล้วใช้สองมือได้กินเลยนะ อู้ดูเธอชอบเค้กนี่สุดๆเลยนะ ใช่แล้ว
ฟินสุดๆไปเลย
ฮะอะไรอะ ฮะเค้กเนี้ยทั้งอร่อย แล้วก็ยังมีขนมออกมาด้วยอะโอ้ มาหม่ำกันเลยดีกว่า เราจะต้องสนุกกับการกินเค้กถึงจะดูแล้วเธอไปบ้างก็เหอะ เต็มที่เลยจ้า
แบบนี้ค่อยดูท้าทายหน่อยห้ามใช้มือสินะ ไม่มีปัญหา ฮะอะไรเนี่ย
ดึงเลยสิกริ๊งกริ๊ง
<gasps> โชคดีจังมีไอโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดในเค้กฉันด้วยอ่ะ
เฮ้ยอิจฉามากจังเลย เกือบลืมเนี่ยฉันใช้สองมือได้นี่นาโทษทีนะมา <laughs> ก็เอาไปสิเดี๋ยวนะไม่มีมือนี่นา <laughs> หยิบการ์ดได้เลยจ้าดูเลย สองมือมือเดียว แล้วก็ไม่มี อาหารส่งมา
หุย
เยลลี่ลูกตาเหรอหยืย แต่ผู้บรรยายว่ามันก็น่าอร่อยดีนะ ดูดีอ่ะมีสีสันด้วย
หยิบมาทั้งสองเลยก็แล้วกันน่ะ <laughs> น่าอร่อย กินแล้วนะโหยเคี้ยวพอดีจังเลยอ่ะ
ใจเย็นๆอ่ะช้าๆหน่อยก็ได้
งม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 
ใช้มือเดียวกินไม่เห็นจะยากเลยหยิบเยลลี่ขึ้นมาแบบนี้เรื่องจิบจิบ รสชาติแปลกนะแต่ก็ดีอ่ะ ฉันต้องลองวิธีแบบนี้ล่ะ ไม่มีมือก็กินได้คนเก่งอย่างฉันเจ๋งสุดๆกินต่อแล้วนะ ยังเหลืออีกเยอะเลยอะ
เวลาผ่านไปเยลลี่ก็ค่อยๆหายไป
สู้ๆเขานะสู้ๆใกล้แล้วใกล้แล้วลูกสุดท้ายหมดแล้ว โอ้ my god เธอจะยิงแล้วรีบหาที่กำบังเร็วหลบซ้ายไปขวาสิ หาที่กำบังโอ้โอ้ ทำไมไม่เห็นเหมือนที่ plan กันไว้เลยอะ <laughs> ขอบคุณที่รับชมกันนะทุกคน สนุกกันหรือเปล่า อย่าลืมกด sub แล้วกดกระดิ่งติดตามเราด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่นะทุกคน bye ไปละ